สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่503แล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากบอกต่อด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามา หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิป เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับมาพบกันเรื่อยๆนะพี่นะครับ ก็ ดูให้ชอบนะครับถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับ ก็ ขออนุญาตรอบโอนนะพี่นะครับไม่มีเก็บปลายทางนะขออภัยในความไม่สะดวก หลายๆประการนะครับบางทีขออภัยใน บางจังหวะนะครับที่อะไรพูดไปบางทีอาจจะไม่เข้าหูบ้างนะครับบางทีอาจจะพูดผิดนะครับบรรยายผิดบ้าง ก็อย่าถือสานะครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เรา มีอะไร มาให้พี่ๆชมนะครับวันนี้ มา เริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะครับนี่ นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ดูนะครับมาดูใกล้ๆนะพี่นะ นี่ฮะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะครับนี่ ดูฮะ เนื้อจะเป็นแตกลานเลยนะพี่นะครับนี่ ดูนะครับนี่ ดูฮะ นี่ฮะ น่าจะเรียกว่าเป็นเส้นด้ายใหญ่นะครับนี่ ดูนะพี่นะ นี่ฮะดูนะพี่นะผิวเนื้อแห้งนะครับมีลานนะครับ ดูฮะ นี่ฮะนะพี่นะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะวงแขนคมชัดลึกเลยนะพี่นะ ต้องเรียกว่าเส้นด้ายใหญ่เลยนะพี่นะเพราะว่าความคมนะครับดูฮะ นะครับนี่ฮะ นี่ครับ เรียกว่าฐานชั้นล่างในเริ่ม จะตันแล้วนะพี่นะ ขึ้นตันนะถ้าเป็นเส้นด้ายอะไรอะไม่รู้ น่าจะเรียกเส้นด้ายหรือเปล่าพี่นะครับ บางองค์นะเส้นด้ายจะเป็นร่องไหมถ้าเป็นเส้นด้ายใหญ่นะก็จะเป็นทึบแล้วมั้งฮะนี่แต่ขอบข้างยังมีเส้นขึ้นอยู่นะพี่นะ บางทีก็ไม่รู้จะเรียกถูกเรียกผิดนะพี่นะนี่ฮะคาบกุประมาณนี้เลยนะพี่นะนี่ ดูฮะเนื้อจะมี เนี่ยเนื้อมีความแกร่งนะฮะแล้วก็ปีลานนะพี่นะนี่ พระน่าจะประมาณว่าลงกลุนะพี่นะนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าคราบ ดินขี้เป็ดนะพี่นะครับเขาเรียกว่าดินขี้เป็ดนะดินเหมือนดินตอนแบบเป็ดเล่นขี้ดินนะดินโคลนนะครับดินที่ว่าส่วนเขาเล่นเป็ดดินประมาณนี้นะพี่เขาก็เลย เรียกคล้ายๆว่าเป็นดินขี้เป็ดนะครับนี่ฮะก็คือดินในกลุนะครับนี่นะครับมันติดองค์พระนะครับนี่ เขาก็เลยเรียกแบบเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นดินขี้เป็ดนะครับ เนี่ยพูดให้เห็นภาพนะประมาณนั้นนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะดินขี้เป็ดนะครับดู นี่ฮะในดินก็จะมี ดูฮะมีไข่มีแบบกรวดมี นะ นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะ เนี่ยประมาณนี้นะพี่นะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูฮะนี่ เนี่ยดินขี้เป็ดโอ้โหเนี่ยพี่นะ เนี่ยดูฮะ สวยสมบูรณ์นะพี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ฮะ ดูชอบถูกใจถามไถ่ราคามานะพี่นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคผ่านไปองค์แรกครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ องค์นี้เนื้อหานี่เรียกว่าอยู่ในตระกูลแบบ เนื้อเป็นใยเลยนะพี่นะครับเนื้อจะเป็นใยๆเลยนะครับนี่ ดูฮะ เรียกว่าฟอร์มอย่างนี้เขาเรียกว่าฟอร์มแบบ ฟอร์มคลาสสิกนะพี่นะ ก็ถ้าเป็นเนื้อก็ตระกูลแบบเนื้อโหดนะพี่นะครับเนื้อจะขึ้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะครับนี่ โอ้เอาไม่ใช่แล้วนะพี่นะ พูดผิดแล้วพูดเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์เส้นด้ายแล้ว หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ สมองไปจริงๆแหละช่วงนี้นะครับ พูดไปก็เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายไปเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ดูครับ ดูใต้ฐานจะเป็นแอ่นนะพี่นะ พระเวลาก็เทเป็นช่อกระโดงนะพี่นะนี่เวลาเทเสร็จจนมาก รูปหล่อหลวงพ่อเงินใต้ฐานนี่จะเป็นแอ่นนะพี่นะแอ่นลงไปนะฮะตรงไหนที่ว่าเทเนื้อเกินเยอะๆตรงเนี้ยเวลาก็ แทงตะไบฐานก็จะเรียบนะครับนี่ ก็แทงเพื่อจะตั้งบูชานะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนี่ยนะครับ นี่ฮะดูฮะเดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้นะพี่นะตระกูลแบบเนื้อโหดๆเลยนะครับแบบคลาสสิกนะครับ เนื้อจะออกใหญ่ๆนะบางเทียนบางท่านเขาก็ว่า เนื้อโซนแบบ เนื้อเป็นใหญ่ๆนี่เป็นพระที่ว่าดูง่ายนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะเคยได้ยินเขามานะนี่ฮะพระจะมีเบ้าประกบนะฮะแม่พิมพ์ประกบนะฮะจะมีครีบหน้าหลังนี่ขึ้นชัดเจนนะฮะเพราะว่าพระองค์นี้คือ ค่อนข้างเดิมนะพระไม่ได้ตกแต่งนะครับคือหล่อมาแล้วก็ไม่มีการแต่งตะไบข้างนะเพราะว่าพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะมีครีบนะพอหล่อเสร็จนะช่างเขาจะมีการแทงตะไบข้างนะครับองค์นี้ไม่แทงเลยนะครับเนี่ยครีบเดิมๆเลยครับ นะครับครีบยังอยู่เดิมๆเลยนะครับเรียกว่าเบ้าประกบแล้วกันนะครับครีบบล็อกประกบนะครับนี่ดูฮะ แล้วเนื้อหาเนี่ยพี่นะ นี่ฮะ เนื้อจะเป็นแบบ อย่างเซียนท่านหนึ่งพูดเลยนะครับเนื้อจะเป็นใหญ่ๆเลยนะครับนี่เขาว่าเนื้อโซนนี้จะดูง่ายนะเอาพี่ๆดูนะธรรมชาติคราบใคร คราบเบ้าอะไรเงี้ยพี่นะนี่ นะครับดูครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่ฮะดูว่าพี่นะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะพี่นะพยายามเสาะหาพระแบบสวยๆมานำเสนอพี่เรื่อยๆนะครับนี่ ดูให้ชอบก่อนนะครับการแลกถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับราคาแบ่งปันนะครับราคากันเองนะพี่นะ นะครับ ไม่ได้ขายราคาประกันอย่างเซียนนะพี่นะ เอาเป็นว่าดูให้ชอบนะครับก็พยายามส่องให้พี่ๆเหมือนพี่ส่องเองแหละนะครับดูชัดๆกันนะครับนี่ นะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อแบบ เนื้อเป็นใหญ่ๆนะพี่นะครับนี่ ดูฮะ พูดตาม ลักษณะโดยรวมเนี่ยผมว่าพระนะค่อนข้างจะหล่อเต็มนะแต่ว่า แค่ขาดความคมชัดนะครับนี่ดูฮะ ผิวอาจจะมีพรุนไปบ้างนะครับนี่แต่ว่าพระ ก็เรียกว่าฟอร์มล่ำฟอร์มเต็มอยู่นะฮะแต่ว่า แค่ขาดความคมแค่นั้นเองนะองค์นี้ นะครับดูฮะ นะครับนี่ เนี่ย basic พระหล่อนะครับเนี่ย มันจะเดือดแล้วจะยุบยุบอย่างนี้นะพี่นะครับจะเป็นแอ่งแอ่งโบโบอย่างนี้นะในบรรดาพระคีตานะเนี่ยจะทำให้เรา เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะส่วนมากที่พระคีตาเนี่ยดูส่วนมากเลยนะครับก็จะเป็นแอ่นอย่างนี้นะพี่นะเป็นแอ่งเพราะว่าเขาเทหล่อนะครับโลหะมันจะ ยุบตัวอย่างนี้นะครับเวลาเทเข้าในเบ้านะครับเพราะว่าเป็นเบ้ากระดกนะครับนี่ก็เทจากก้นนะครับนี่นะครับเห็นไหม นะครับ พูดแล้วเดี๋ยว ชัดๆไปเลยนะซูมเนื้อชัดๆนะครับเนื้อโหดๆนะประมาณนี้นะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ เซียนเขาบอกเนื้อแบบเป็นใหญ่ๆนะนี่แหละพี่นะ ของแท้นะของแท้เขาเรียกว่าเป็นใหญ่ของแท้นะครับนี่ฮะดูว่า เนื้อเป็นใหญ่ๆนะครับนี่ เนี่ยผมก็ฟังมานะเขาบอกเป็นใหญ่ๆนะจินตนาการไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยใหญ่ๆของแท้เลยนะครับผมนะผมว่าจะต้องประมาณนี้นะเนื้อเป็นใหญ่ๆนะครับนี่ดูพี่นะครับราคาแบ่งปันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับ ถูกใจให้ไวนิดนึงนะครับนี่เนื้อเป็นใหญ่ๆเลยนะพี่นะเนี่ย ดูเลยนะครับโอ้โหนะครับ เหนือคำบรรยายนะครับ บางทีก็ไม่ใช่อะไรหรอกบรรยายไม่ถูกนะครับให้ภาพบรรยายนะพี่นะ นี่เลยนะครับ นี่ฮะ อ้วนล่ำปึ๊กเลยนะครับหูมีนะพี่นะเห็นไหมร่องหูนะครับผมว่าฟอร์มองค์นี้เนี่ยฟอร์มใช้ได้เลย คือพระนี่ขึ้นดูฮะนี่ พระขึ้นเต็มองค์นะฮะรอได้ล่ำจริงแต่ว่า พูดถึงความคมชัดนะ มันอาจจะด้อยตรงความคมชัดแค่นั้นเองนะพี่นะดูฮะ ดูนะพี่นะนี่ดูฮะ นี่ฮะ นี่เลยนะครับพี่นะดูฮะ นะ โอ้ยพี่นะครับ ดูฮะ ผมเห็นผมส่องทีไรเนี่ยผมก็ยังจุจุจุนะคือแบบโอ้โหเนาะ ถึงความแบบซีดซาดขององค์พระนะครับดูฮะล่ำนะครับดูฮะ ผมอาจจะดูอะไรอาจจะไม่เก่งตำหนินะพี่แต่ว่าผมจับพลังเก่งนะมั่วแบบเดาอ่านธรรมชาติเก่ง <laughs> ว่าไปนะพี่นะ อาจจะโม้ไปมั่งนะครับ นี่ดูฮะโอ้โหนะพี่นะ เนี่ยครับเก่งไม่กลัวกลัวไม่ซื้อนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับนี่ ทักทายมาด่วนเลยนะพี่นะ add ไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูนะพี่นะดูว่านี่ขี้ตานะครับขี้ตานะครับนี่แหละนะครับรูปหล่อหลวงพ่อพิมพ์ขี้ตาเนื้อแบบเป็นใหญ่ๆนะสไตล์เนื้อโหดๆนะครับ รูปหล่อ คลาสสิกโพดนะครับ ถ้าอยากได้โปรด add ไลน์ทักทายโทรมาสอบถามราคานะจ๊ะโอเคพี่นะ ผ่านไปครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์ต่อมาครับ เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่นะอย่างนี้เขาเรียกว่าปิดตาสามเกลอนะฮะหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะพี่นะดูฮะการดูลักษณะ พระเมฆพัดเนี่ย เมฆพัดนะเนี่ยผมจะบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับกับไอเมฆพัดเมฆสิทธิ์อะไรเนี่ยบางทีนะอย่างนี้ดำๆนะเขาเรียกว่าเมฆพัดนะครับลักษณะสังเกตเนื้อหาพระ เก่านะ เนื้อเมฆพัดนี่พยายามนะผมจะพยายามดูให้เนื้อมันแบบหนึบๆนะเพราะว่าโบราณนี่เขาจะคั่วจะกวน จะต้มนะครับก็คือเขาจะหลอม เมฆพัดนี่เขาว่าตามสูตรหลักการสร้างนะครับ เขาจะหลอมแบบ9วัน9คืนเลยนะหลอมอยู่นะครับพี่นะกวนให้มันเหนียวมันข้นนะ เพราะว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุโบราณนะเขาจะกวนเหนียว8วัน9วัน9คืนประมาณนั้นเขาว่าอย่างนั้นเลย นั้นไอ้ตัว ของเหลวเนี่ยที่หลอมอยู่เนี่ยมันจะเหนียวหนึบเลยนะครับพยายามดู นะครับพระที่ว่าได้อายุนะฮะ เมฆพัดมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะพี่นะครับดูความหนึบนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาพิมพ์สามเกลอนะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะพี่นะดูนะครับนี่ พิมพ์สามเกลอนะครับนี่จะมีสามปิดตาสามองค์นะครับนี่ยัน เป็นยันนะครับเป็นงานแบบ handmade นะครับ สร้างกับมือนะครับดูว่าปั้นลวดเป็นเส้นนะครับ ยันขึ้นมานะครับ ปิด3องค์นะครับนี่ นะครับค่อนข้างจะหายากเด้อพี่น้องนะครับนี่ดูฮะองค์นี้พิเศษเข้าไปใหญ่นะครับ คือ ใต้ช่อ จะมีจานนี่นะพี่นะก็จะมีการตัดแต่งตะไบช่อแล้วก็ จานด้วยนะครับนี่ครับ ปิดตาสามเกลอหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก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 เป็นสายเหนียวนครปฐมนะพี่นะนะครับนี่อ่ะโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ผ่านไปครับ ต่อมาครับเป็น มเหสวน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 ลักษณะเขาเรียกมเหสวนเพราะว่าน่าจะเข้าใจว่า องค์พระจะมีสองด้านก็คือ หัวจะกลับหน้ากลับหลังกันนะครับ ก็คือจะไม่ได้อยู่แนวเดียวกันนะครับ ก็คือ องค์พระจะสวนกันนี่พี่ๆเวลาหันจะพยายามส่องแล้วก็หันอย่างนี้นะพี่นะนี่เวลาส่องพระมเหสวนเนี่ยกลับดูหน้าหลังก็จะมานกลับอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหัวจะสวนกันนะครับ น่าจะเป็นที่มาของคำว่า พระมเหสวนสวนสวนนะครับ ถ้าเป็นหลงเนี่ยนะบางทีอาจจะหลงส่องนี้นะครับพลิกมาด้านหลังเอาอีกทีละเราต้องกลับอย่างนี้นะครับ เพราะว่า องค์พระ จะสวนกันนะครับนี่โอเคนะครับ เป็นเนื้อชินนะพี่นะองค์นี้นะครับ ดูฮะ สภาพใช้หน่อยล้างมานะพี่นะ แบบพระสภาพใช้แบบสึกๆมาหน่อยนะครับ ดูฮะเนื้อปึ๊กปักเลยนะพี่นะดูฮะ นะครับมเหสวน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 นะครับพี่นะ ครับ ดูฮะเนื้อเนี่ยอุ้ยนี่ ช่อเทชนวนนะครับนี่ เห็นไหมพี่โอ้โหเนื้อนะพี่นะ โอ้ย เหนียวหนึบนะครับเนี่ยดูฮะความมันนะพี่นะคือพระเขาใช้แบบ เนี่ยดูฮะคราบดำคราบอะไรเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยธรรมชาตินะพี่นะสภาพใช้หน่อยสึกเนี่ย เนื้อปึกปักเลยนะพี่นะนี่ มเหสวนเนื้อชินนะพี่นะดูฮะ จะขึ้นไขอยู่นะพี่นะนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมไขตามซอกนะครับนี่ พระได้อายุนะพี่นะเนื้อเนี่ยโอ้โหดูครับ เนี่ยฮะสึกเลยนะพี่นะ เนี่ยพระช่อจะอยู่ตรงนี้นะพี่นะเห็นไหม จะมีคลีบนะครับ ที่เรียกว่า คลีบเบ้านะคลีบบล็อกประกบนะครับนี่เห็นไหมพี่ครับขอบข้างนะครับนี่ฝั่งนี้นี่ช่อนะครับนี่ช่อนะพี่นะนี่ฮะก้านช่อเห็นชัดเจนนะพี่นะนี่ฮะ แล้วมีตะครีบประกบด้วยนะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ช่อชนวนออกนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะครับน่าดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็มีหลายพิมพ์นะพี่นะ ผมก็ไล่พิมพ์ไม่ถูกหรอกนะพี่นะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับ ถูกใจถามไถ่ราคามานะครับมเหสวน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 เอาโอเคผ่านไปครับ ต่อมาครับองค์นี้เป็น อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเหรียญอะไรนะพี่นะนี่ครับได้มาเลี่ยมๆเดิมเลยเจ้าของเดิมไม่แน่ใจน่าจะเลี่ยมทอง บูชาไว้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะหรือว่าจะเลี่ยมเก็บก็ไม่รู้นะครับแต่องค์เนี้ยผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่นะ แต่นวะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะผมเดี๋ยวพี่ผมจะส่องให้พี่ๆดูนะเพราะว่าลักษณะเนื้อผิวมันจะออกดำๆนะครับเพราะว่า เนื้อนวะเนี่ยจะออกดำๆเนี่ยพี่ๆเห็นไหมนะครับจะว่าทองแดงกับไม่น่าใช่นะน่าจะออกนวะนะครับองค์นี้นะครับดูฮะ เนี่ย จะเลี่ยมพอดีได้มานะครับดูครับเลี่ยมสนาเลยนะครับน่าจะจับทองไว้นะพี่นะเลี่ยมแล้วไป เขาเรียกว่าเลี่ยมทองไว้นะครับนี่ดูหนาปึกเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหเสียดายนะครับ ไม่มีเวลาแกะนะครับดูเลี่ยมน่าจะเลี่ยมทองนะพี่นะ ครับ เนี่ยดูฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่นะไม่มีเสียดายเลี่ยมด้วยนะครับดู จริงๆโอ้โห ดูฮะ เนื้อนวะนะผมว่านะครับนี่ ดูนะเดี๋ยวผมส่องพยายามส่องให้ดูชัดๆเลยนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ ความตึงความคมของเหรียญนะพี่นะดูฮะผิวมันจะออกเหมือนนวะนะผมดูเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นนวะแหละนะครับพี่ๆดูเอานะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็อย่าว่ากันนะพี่นะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับนี่ เนี่ยดูฮะคมชัดนะพี่นะผิวตึงนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะพอดีต้องส่องทะลุ พลาสติกเลี่ยมนะครับพี่นะก็เลยอาจจะเบลอๆหน่อย นะครับนี่พี่ๆเห็นไหม คมนะครับเม็ดนี่เป็นตึมตึมตึมเขาเรียกอะไรผดๆเลยนะพี่นะเอ๊ะมันเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์เลี่ยมหรือเปล่าหรือว่าเบอร์กล้องเรา นะครับนี่ครับดูครับพี่นะ นี่ฮะ ดูฮะคมๆเลยต่อโค้ดคมๆเลยนะพี่นะนี่ หมายเลข number 97นะพี่นะดูฮะผิวแบบออกนวะนะผมก็ น่าจะเป็นนวะนะประมาณนั้นนะพี่นะดูฮะ คมๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะพี่นะหลวงปู่ทิมเนี่ย เขาเรียกเหรียญอะไรเนาะ นี่ฮะ ดูฮะ ตัวหนังสือเป็นแท่งแท่งเลยนะพี่นะ นี่ดูฮะ ลักษณะเป็นตุ่มๆขึ้นนะบางเหรียญนะการแกะพิมพ์นะพี่นะเห็นไหม ไม่ใช่แบบจะเบลอนะพี่นะขึ้นเป็นแท่งเลยนะนี่พี่เห็นไหม นี่แล้วทะแยงไฟมันส่องนะพี่ดูผิวนะพี่นะตึงคมเป็นเสี้ยนนะครับดูฮะ ตึงนะพี่นะนี่ดูเห็นไหม ผิวตึงนะครับนะดูว่าคมชัดเจนนะฮะโค้ดนะครับ ดูฮะ อย่างเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะพี่นะ ก็จะมีเหรียญเสมาเหรียญอะไรประมาณนั้นแต่องค์เนี้ย พิมพ์เนี่ยเขาเรียกเสียงอะไรก็ขออภัยนะบางทีผม อาจจะ รู้ไม่หมดรู้ไม่จริง แต่ขายอย่างเดียวรู้แต่ราคานะเอาว่าไปอย่างนั้นนะครับนี่ดูนะพี่นะ ครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ฮะดูฮะ เนี่ย ปี18นะครับนี่ต่อโค้ดอันนี้อีกนะพี่นะดูโค้ดคมเลยนะครับ นะครับนี่โค้ดคมๆเลยนะพี่นะเนี่ยฮะดูครับ นี่ฮะดูฮะ นะพี่นะ โค้ดคมๆเลยนะพี่นะ ครับ เนี่ยโค้ดดูโค้ดนะพี่นะ เนี่ยฮะ คมๆเลยนะพี่นะคมๆเลยนะครับ นี่ครับ ขอบข้างจะส่องไม่เห็นนะพี่นะขออภัยด้วยนะจริงๆผมอยากแกะให้เห็นนั่นแหละแต่ว่า หลับช่วงบ่ายนะตื่นมาก็ สโลว์กันเลยนะครับนี่หลับช่วงบ่ายเพิ่งตื่นมานะพี่นะเสียงอาจจะ แผลไปบ้างนะครับขออภัยหลับเพิ่งตื่นเลยนะครับตื่นมาก็ใส่เลยนะพี่นะ นะครับ ไม่มีเวลาให้หยุดหายใจหรอกนะครับ ดูฮะความคมนะพี่นะดูฮะ น่าจะเป็นเหรียญเนวะนะผมว่านะครับเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยกันนะครับโอเค ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะอันนี้ไม่ทราบว่าสร้างปีไหนนะรุ่นอะไรก็ไม่ทราบนะพี่นะดูครับความตึงนะครับพระหล่อนะครับ พิมพ์เล็กนะพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์เล็ก แล้วเนี่ยจุดสังเกตนะครับใต้ฐานองค์นี้จะต่อโค้ดนะไม่รู้ว่าออกวัดไหนปีไหนนะพี่นะนี่ เนี่ยโค้ดน่าจะโค้ดน่าจะมองว่าประมาณนี้นะยันน่าจะประมาณนี้นะครับนี่ องค์นี้นะครับต่อโค้ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์เล็กนะครับนี่ดูฮะ หล่อลึกคมชัดนะครับนี่ครับดูฮะแต่ไม่รู้ว่าออกปีไหนนะพี่นะ นี่ฮะ โอ้โหนี่ สวยมากนะผมว่าแทบว่าจะค่อนข้างจะเดิมเลยนะครับนะผิวไม่สึกอะไรเลยนะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์เล็กนะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามา ไม่รู้ปีนะพี่นะตรงนี้นะครับ เนี่ยน่ารักเลยนะครับเลี่ยมขึ้นคอใช้สบายเลยนะครับใช้พุทธคุณสบายเลยนะครับนี่ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ดูฮะตะกั่วหนึบๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ ดูฮะ พิมพ์หลวงพ่อแก้วนะพี่นะองค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับดูฮะ หล่อแบบ โลหะในไหล เยิ้มเยิ้มดูนะก็เทเบ้าเป็นเบ้าด้านหลังนะครับลักษณะเทแบบเบ้าหนมครกนะก็เทเนี่ยดูมันเยิ้มนะครับไหลนะครับโลหะ เยิ้มเยิ้มดูนะพี่นะ เนี่ยความหนึบขึ้นไขนะครับผมดูนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางนะครับนี่นะครับดูฮะลักษณะการ ทิ้งนะครับข้อเนี่ย จะหักมาอย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้จะตีมาอย่างนี้นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์กลางนะพี่นะ ดูฮะนี่เนื้อนี่ปึ๊กปักเลยนะพี่นะ นี่ตามซอกนี่หิ่งๆนะพี่นะ ครับนี่ดูฮะ นี่ตะกั่วต้นผิวเนี่ยขึ้นไขนิดนึงนะพี่นะเห็นไหม นะครับ เนี่ยผิวจะขึ้นไขนิดนึงนะครับนี่ผิวเปิดเนี่ยดูตะกั่วเก่าเลยนะพี่นะนี่ตะกั่วนะครับตามผิวเนี่ยจะขึ้นไขนะพี่นะเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะอายุเป็น100 ปีนะครับนี่ เนี่ยดูครีบมีครีบนะครับอาจจะเบ้ากระดกเบ้ามัน อะไรเรียกอะไรเบ้าแตกเบ้าอะไรนะครับนี่มีเนื้อเกินนะครับ เนี่ยเนื้อเกินมานะพี่นะ เนี่ยตรงน่าจะพับลงไปนะครับ นี่ดูโลหะนะครับ ดูชนวน ตะกั่วนะพี่นะ เนี่ยดูไขขึ้นนะครับ ดูฮะ นี่ฮะเบสิกพระรอเลยเนี่ยดูไหลเป็นลาวาเลยนะพี่นะนี่ครับ ดูฮะ เนี่ยไหลเป็นลาวาเลยนะครับ นี่ฮะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะพี่นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลางเนื้อตะกั่วนะครับน่าจะเป็นพิมพ์รองพิมพ์นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ นี่ เนื้อนี่โอ้โหปึกปักเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบใจทักทายมา องค์ต่อมาครับเป็น งบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดนะ พระองค์นี้ก็มีช่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ มีสึกมั่งนะครับ นี่รอยคลีบนะครับ โอ้ ขออภัยครับเดี๋ยวสต็อปก่อนครับเครื่องร้อนจะดับนะครับ ลองอัดต่อนะพี่นะเครื่องร้อนนะครับ มันจะปิดนะครับนี่ มาต่อเลยครับเหลือ2องค์แล้วพี่นะเนื้อตะกั่วนะครับงบน้ำอ้อยนะขอบก็จะเป็นรอยน้องนะครับพี่นะพระเลี่ยมมานะครับ หน้าก็จะสึกๆนิดนึงเลี่ยนนิดนึงนะครับนี่ มันร้อนนะเครื่องร้อนแล้วก็ สะดุดสะดุดเลยนะครับนี่ เครื่องเตือนนะจะน็อกเมื่อกี้นะครับ ก็เลยหยุดแป๊บนึงนะครับ เลยลองเสี่ยงมาไลฟ์มาอัดคลิปต่อนะครับ เพราะว่าถ้ามันน็อกไปเลยบางที วิดีโอหายนะไม่แน่ใจว่าผมเคยน็อก ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่อัดมาหายเลยนะครับ นี่อ๋อนี่ครับ ดูฮะช่อเนี่ยช่อชนวนนะครับ นี่ขอบข้างถ้ามีรอยนะครับ นี่รอยประกบนะพี่นะนี่ฮะ นะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ นี่นะครับนี่ไหมขอบข้างถ้าจะชัดนะพี่นะจะมีรอย เดือยแบบเป็นรูนะพี่นะให้โลหะมันไหลออกข้างๆนะครับนี่นะครับเอา ตรงนี้ ก็มีหลายพิมพ์นะ สตางค์อะไรไม่รู้ตางติดสตางค์ อะไรเนี่ยมีสตางค์บาทอะไรนะประมาณนั้นนะพี่นะแต่องค์เนี้ยไม่แน่ใจเขาเรียกว่าพิมพ์สตางค์อะไรนะครับนี่ฮะดูฮะเนื้อปุกปักเลยนะพี่นะ งบลำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับอ๋อชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะพี่นะเป็นแพะนะครับเขาควายแกะนะครับ สายตะวันออกนะหลวงพ่อลัดนะครับ หลวงพ่อ อะไรอะพ่ออำนะประมาณนั้นนะครับ นี่ดูฮะ เขาควายแกะเขาแห้งๆนะครับ ฐานเป็นฐานตารางนะครับ นี่ดูฮะเขาแห้งๆเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ประมาณนี้นะพี่นะ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ เนื้อเนี่ยจะเป็นเสี้ยนๆเลยนะครับ ดูความแห้งความเก่านะพี่นะดูฮะเนี่ยดูว่าพี่ เนื้อแห้งๆเป็นเสี้ยนเลยนะพี่นะ นี่ฮะมันเสี้ยนจากความเก่านะพี่นะจากอายุนะ ครับ นี่ดูฮะ ครับ ฐานจะเป็นตารางนะครับ ดูฮะ นี่ฮะ ฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะพี่นะดูฮะเขา ควายแกะนะครับนี่ ฮะดูฮะแห้งๆนะครับเสี้ยนๆเลยนะพี่นะ เขาจะแห้งๆเลยนะครับ นี่ ดูฮะ เขาควายแกะนะครับ หลวงพ่อรัดหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่อรัดนะฮะสาย หลวงปู่นั่นแหละนะครับ นี่เอา นี่ฮะดูฮะดูพิมพ์ทรงนะพี่นะผมว่าโอ้โหล่ำสวยนะ ครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยผมอาจจะ พิมพ์อะไรเนี่ย ผมอาจจะ เรียกไม่ถูกนะบางทีนะครับนี่ เอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาต กราบลากันไปก่อนนะครับ มีมาให้ชมประมาณนี้นะพี่นะ ก็ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ก็ กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ และที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับว่าณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ที่สำคัญก็ ผู้มีอุปการะคุณนะครับที่ช่วยอุดหนุนผมนะครับ ก็บรรดา ป้าป๋าเฮียทั้งหลายนะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับจากใจนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ